สวัสดีครับอยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบครับผมวันนี้ก็ข้างหน้าผมนะฮะก็คือ ISUZU D-MAX นะครับผมตัว 1.9 LDA นะฮะปี 2022 นะฮะคันนี้เกียร์ออโต้ นะครับพูดคุยกันตั้งแต่ต้นคลิปเลยละกันสำหรับคนที่สนใจนะครับต้องบอกก่อนว่าคันนี้เปิดราคาให้ฟังเลยนะครับราคาอยู่ที่ 538,000 บาทแลกกับไมล์หลักหมื่นนะครับรถปี 22 นะ อ่ะก็ถือว่าค่อนข้างน่าสนใจนะครับผมก็จะพาดูรอบๆคันกันก่อนนะ ตัวรถครับค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะฮะตัวสีสันอะไรต่างๆเนี่ยดูดีเลย นะฮะรถพร้อมใช้งานนะครับ นี่นะ รถพร้อมใช้งาน นี่ครับพาดู รอบๆคันกันนะครับไปพร้อมๆกัน นะตัวนี้ก็จะมีในส่วนของกล้องหลังด้วยนะครับ นี่นะ ก็จะมีในส่วนของกล้องหลังด้วย ตัวรถสวยครับเป็นตัว Hi-Lander นะของ Isuzu D-Max ครับเกียร์ออโต้ เอาไว้ใช้ขับใช้งานในเมืองนอกเมืองได้หมดนะค่อนข้างสบาย ตัวรถเป็นตัว Hi-Lander ครับตัวสูงนะมีบันไดข้างมาเรียบร้อยหมดแล้ว นะครับก็ให้ดูรอบๆคันกันก่อนนะว่า เป็นยังไงยังไงบ้างนะครับ นี่ครับ รอบคันสวยปิ๊งนะ อ่ะมาทีนี้ ไฟหน้า ดูกันนะเป็นไฟ daytime นี่แล้วก็โปรเจคเตอร์นะครับผมนี่นะ ไฟเลี้ยวสปอตไลท์ มีมาครบหมดนะครับคันนี้ โลโก้ Hi-Lander ไฟเลี้ยวกระจกข้างนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันก่อนเนาะว่าห้องเครื่องเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเปิดห้องเครื่องดูนิดนึง ต้องบอกว่าคันนี้มันมาพร้อมเครื่องยนต์ 1.9 นะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดฝากระโปรงให้ดูแป๊บหนึ่ง นี่ครับตัวเครื่องยนต์ 1.9 ให้ดูเลย ห้องเครื่องสวยนะค่อนข้างเรียบร้อยครับ ตัวเพจตัวอะไรอยู่ครบนะครับนี่นะ แก้มนี่นะน็อตสวยนะครับผม ฝากระโปรงน่าจะมีทำสีมานะนี่มีถอดมีรอยแกะน็อตมาแล้วนะครับรายงานกันตามตรงนะครับผม เนี่ยตัวนี้ รอยมาร์กต่างๆนะมองเห็นได้นะครับนี่นะยังมองเห็นอยู่นะครับ แอร์นะดูนี่นะเย็นฉ่ำเลยนะเดี๋ยวนี่ เห็นไหมแอร์เย็นฉ่ำเลย นะครับตัวรถเนี่ยภาพรวมเนี่ยค่อนข้างเรียบร้อยนะ ภาพรวมถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยเลยนะเครื่องแห้งเดินนิ่งนะครับผม ปั๊ม ABS เนี่ยมีมาครบหมดนะบาย ในส่วนของล้อยางเดี๋ยวดูล้อยางนิดนึงแล้วกัน ยางล้อนี้ไม่สวยนะล้อนี้ขูดมาเบียดมานะรายงานกันตามตรงครับ ยางได้เป็นยางปี 22นะ ยางได้เป็นยางปี 22 โอเค ตัวนี้เดี๋ยวขอดูภายใน นะฮะ ภายในเริ่มตั้งแต่แผงประตู ในส่วนของแผงประตูครับตัวกระจกนะเปิดปิดออโต้ตัวล็อกนะปรับไฟฟ้า ภาพรวมนะหน้าตาห้องโดยสาร คนขับนะครับผม เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่นะ ผ้าหลังคา ภาพรวมเนี่ยดูดี นะภาพรวมดูดีเลย ตัวน็อตแก้มข้างเนี่ยไม่มีขยับนะเนี่ย น็อตประตูอะไรพวกนี้ครับ ไม่มีขยับนะถือว่าเรียบร้อย เนี่ย รอยมงรอยมาร์กอะไรนี่สวย นะ ตัวเบาะนะครับเบาะผ้านะเป็นปีกรับนี่ นั่งแล้วกระชับนะเป็นปีกรับหลังแบบนี้เลย ตัวนี้ไม่ยุบด้วยนะครับ ถือว่าค่อนข้างเรียบร้อยตัวพวงมาลัยนี่ได้เป็น multifunction นี่พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับผมให้ดูเต็มๆนะเลขไมล์ครับที่บอกกันคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นนะ เลขไมล์30,000นะเลขไมล์30,000เท่านั้นถือว่า ไม่เยอะ เดี๋ยวดูในส่วนของหน้าจอบ้าง นะครับ เนี่ย กดผิดโอเค หน้าจอ มีบลูทูธมีอะไรนะเป็นทัชสกรีนแล้วนะครับผมนี่นะ กล้องมองหลัง นี่นะใช้ได้เลย นะฟังก์ชันต่างๆนะปุ่มมันเป็นปุ่มแบบหมุนอยู่นะ ปุ่มแอร์เป็นแบบปุ่มหมุนอยู่นะแต่เกียร์ได้เป็นเกียร์ออโต้แล้ว นะครับแล้วก็ เลือกเป็นโหมดบวกลบได้นี่นะ นี่ แต่นี้รถไม่ได้ขับนะเนี่ยถ้าดันขึ้นมามันก็จะเปลี่ยนเป็น2อะไรเงี้ยแต่ถ้าเวลาขับมันก็ shift เองได้นะครับก็ shift ที่เกียร์นะครับอันนี้ shift ที่เกียร์ รายละเอียดต่างๆเนี่ยตัวผ้าตัวนี้ค่อนข้างเรียบร้อยความสะอาดต้องไปทำอีกรอบนะอันนี้ ให้ดูบรรยากาศก่อนว่าตัวรถ มันเป็นแบบนี้นะครับรถที่มันเข้ามาเนาะ ก่อนเราจะส่งมอบก็จะทำความสะอาดให้อยู่แล้ว ทีนี้ในส่วนของพวกโปรโมชั่นอะไรพวกนี้เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ เนี่ยปิดแป๊บหนึ่ง ครับผมในส่วนของโปรโมชั่นนะ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการให้ครบหมดนะครับมีประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วย2ปี 20,000 โล นะแล้วก็สไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศ นะฮะ ก็อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับแล้วก็รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมนะในส่วนของโครงสร้างนะ ตรวจเจอครับชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังเลขเครื่องไม่ตรงหรือว่ากอไมล์มาก็รับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับ คุยกันแบบนี้แหละง่ายๆนะคนที่สนใจจริงๆนะผมขอคนที่สนใจจริงๆละกัน ทักมาพูดคุยกันครับ รายละเอียดต่างๆนะ มีให้ นะ แต่ขอแบบว่า ตั้งใจมีความตั้งใจที่จะซื้อต้องการเอารถไปประกอบอาชีพ เอาไปต่อยอดนะครับ หรือว่าเอาไปพา บุตรหลานหรือว่าผู้ปกครองหรือว่าครอบครัวนะ เอาไปใช้งานนะครับ ถ้าคนต้องการรถนะ ทักมา คุยกันนะครับผม แล้วก็ ติดอะไรตรงไหนยังไงก็คุยกันตรงๆนะเดี๋ยวช่วยให้ตรงไหนช่วยได้ก็จะช่วยเนาะตรงไหนช่วยไม่ได้ก็ว่ากันไปแล้วกันเป็นเคส by เคสนะครับผมก็คุยกันแบบนี้ นะฮะก็ยืนยันตัวตนชัดเจนนะนี่อยู่กับรถนะครับ ก็ ไม่น่าห่วง นะมีรถจริงนะครับ ขายจริงส่งจริง นะครับ ตรวจสอบได้เช็คประวัติได้นะครับ ตอนนี้รถอยู่สมุทรปราการนะ ใครที่ดูและชอบก็อย่าลืมทักมานะคันนี้ ก็ ให้เกือบครบแล้วที่จำเป็นนะสำหรับรถมือสองคันหนึ่งนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดูแลหลังการขายนะ การรับประกันการอะไรต่างๆ ก็มีให้นะ ทีนี้ก็เหลือแต่ว่าคนที่พร้อมนะ ถ้าพร้อมก็ทักมา เดี๋ยวก็จะดูแลต่อไปนะครับ ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Isuzu D-Max คันนี้นะ LDA ปี 22 เกียร์ออโต้ครับ ราคา 538,000 บาท นะก็ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ไปแล้ว เดี๋ยวว่ากัน